อันนี้ยายสิเอาไปนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็ดนี่ อันนี้ยายสินึ่งอันนี้ยายสิแกงนี่ นึ่งจิ้มแจ่วเด้อจ้า เอานำกันจ้า เบิ่งปลาร้าพี่น้องปลาร้าหอมหอม นี่ปลาร้าเพิ่นเฮ็ดเองเด้อนี่เด้อ อันนี้เพิ่นสิแบ่งออกมาไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หืมหอมอีหลี หอมหอมหอม ปลาร้าเพิ่นเฮ็ดเอง นี่ยายสิใส่แกงเห็ด นี่เด้อนี่ปลาร้าเพิ่นเฮ็ดเองนี่เพิ่นเก็บไว้ มีหลายถังนี่ นี่ มีไหพร้อม มีถังปลาร้าเพิ่นเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อ